รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
นี่ ให้มาเรียนไม่ใช่มาจีบกัน มาหน้าชั้นเรียนนี่เลยมา
ครับผม
นี่นักเรียนคะ
ครับผม
ค่ะ
แหยม
จ๋า
มะลิ
ค่ะ
วันนี้ก่อนที่จะทำการเรียนการสอนเนี่ยนะ พวกเธอจะต้องมาวอร์มร่างกายก่อนถ้าร่างกายเราพร้อมจิตใจเราพร้อมการแสดงของเราก็ต้องเฮียค่ะ
ได้เลยค่ะครู
โอเค
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราวอร์มเนี่ยเว้นระยะกันหน่อยนะเพื่อ save ตัวเองป้องกันตัวเองด้วยเข้าใจไหมเอาเว้นระยะห่างโอเคได้ค่ะ
เออได้ครับได้ ครับ
ค่ะ
อ่ะมะลิเธอมาตรงนี้เธอมาอยู่ตรงนี้เว้นระยะห่างให้ห่างกันดูสิ
ค่ะ ตรงนี้นะคะโอเคค่ะ
ห่างยังโอเคช่วงแขนโอเคได้แล้วมา
ค่ะ
เออเดี๋ยวครับครูครับ
อะไร
นี่ผมห่างแล้วทำไมครูไม่ห่างล่ะครับ
ไหนอะ
ก็นั่นนะฮะ
มะลิ
ฮะ
นี่เธอตามครูมาทำไมเนี่ย
แหมครูดันหนูมาขนาดนี้หนูอยากตามครูมากเลยมั้งคะ
หืมใช้คำว่าครูดัน
ครูดัน
อื ม
ครูใกล้ชิดก็พอ
ใช่
ก็ครูใกล้ชิดหนูเกินไปอะค่ะ
เอาเว้นเว้นอยู่ขอบเขียวนู่นอยู่ขอบเขียว
แบบนี้นะคะ
อ่าครับผมจ้ะ
โอเคพร้อมนะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวจะวอร์มนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วดนตรีมา
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะหยุด
อะไรครับครู
นายแหยม
ฮะ
ครูบอกว่าให้เต้นอ่ะให้เว้นระยะห่างกันแล้วทำไมเธอถึงไปชิดมะลิแบบนี้ล่ะฮะ
ก็เพลงมันพาไปอะครับครู
เพลงพาไป
ใช
อ่ะฮะ
่
มานี่เลยมานี่เลย
โอ้
มานี่เลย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 นี่
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับ
ถ้าเพลงมันพาไปอ่ะงั้นครูเปลี่ยนเพลงก็ได้เอาเพลงหูหมูหูหมีของครูไหมเผื่อจะพาเธอมาหาครูบ้าง
ครูคะหนูว่าไม่ดีหรอกค่ะ เพลงไม่ดัง อีกอย่างหนึ่งนะคะ นักร้องนี่หื่นกามมากเลย วันนั้นหนูเห็นเขาอยู่ในกลุ่มจุดกลางเต็นท์ด้วยค่ะครู เต้นไปจิตเสียเปล่าๆครูไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เธอเห็นว่าไปอยู่ในจุดกลางเต็นท์
ใช่
เธอเห็นได้ยังไง
ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์มาครับ
เข้าไปอ่านคอมเมนต์
ใช่
อืม
แปลว่าเธอสองคน ก็อยู่ในนั้น
ใช่
ใช่ฮะ ไม่ได้อยู่ครับครู
อันตรายทุกตัว
โอ้โธ่
<laughs> ล้อเล่นค่ะครู
ทีแรกก็ไม่รู้หรอกครูแค่เข้าไปส่องดูเฉยๆ
แล้วเป็นไงอะคะ
ครั้งที่สองครูก็เริ่มกดไลค์
อ่ะฮะ
อืม
ก็ยังไม่มีอะไร
ค่ะ
แค่คอมเมนต์เท่านั้นแหละ
เป็นยังไงคะ
เป็นยังไง
เพื่อนเต็มเลย <laughs> นี่เอาอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องเต้นไม่ต้องวอร์มไม่ต้องอะไรกันแล้ว
อ่ะฮะ
เข้าคลาสเรียนเลย
โอ้ยดีเลยค่ะ
อ๋อดีครับครู
นี่มาริ
ค่ะ
วันนี้ครูจะสอนเธอนะเกี่ยวกับการเอ่อเรียกว่าใช้น้ำตาด่ามาแต่ว่าน้ำตาเนี่ยมันจะต้องออกมาเองเลยนะ
ดราม่า ออกมาเองเลยเหรอคะ
แบบว่าเรียกว่าน้ำตาสั่งได้อะ
อุ้ยน้ำตาสั่งได้งั้นรบกวนครูช่วยบิวให้หนูได้ไหมคะหนูจะได้อินอินกับบทอะค่ะ
ก็ได้เพื่อการที่จะเป็นนักแสดงที่ดีพื้นฐานเราต้องได้เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวครูจะบิ้วให้ก่อน
ได้เลยค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
แหยมไปนั่งรอ
ครับผม
นั่ง โอเคพร้อมนะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูจะบิ้วให้นะ พร้อมแล้วนับมา
ห้าสี่สามสอง action
อืม อ้า
ฉันจะเยียดความเป็นผัวกับเธอเลย
โอ้โห นี่ครูทำอะไรเนี่ยครับนี่ครูจะบีบแล้วนะครับไม่ใช่บิ้วแล้วเนี่ย
โหครูคะบิ้วแบบร้องไห้จริงค่ะครู
ปกติที่ครูเคยทำแบบนี้ก็ร้องไห้กันทั้งนั้นเลยนะคะ
ร้องไห้แบบไหนอะคะ
พี่คะรับผิดชอบหนูด้วยนะคะ
โอ้โถครูอย่าเอาชีวิตจริงมาเล่นสิครับ ไม่เอาสิลูกเมีย่ก็มีแล้วเดี๋ยวเขาดูอยู่
ใช เนี่ยไปอยู่จุดกลางเต็นท์มาบ่อยใช่ไหมเนี่ยเราอะ
ลูก ลูกเมียไม่ดูโทรทัศน์อย่าอามเอาในเรื่องสิเอาในเรื่องนี่
เอาแบบร้องไห้เสียใจเหมือนในละครที่หนูเคยดูอะสิคะครู
เอาแบบร้องไห้เหรอ
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มแล้ว
เอาดีครับ
เธอไปนั่งแล้วนับมา
ครับครู
ค่ะ เอาแบบเศร้าๆเลยนะคะ
ห้าสี่สามสอง
เธอ แพทย์สยา
เอา
คนไม่รู้จัก บาปบุญคุณโทษ
อืม
คนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
อืม
ไม่รู้จักนรกสวรรค์แกกล้าได้ยังไง มาแย่งผัวฉัน หน้าปลาไหลไก่ปลาลาหมาขี้เลือนเพื่อนไม่คบกบในกะลาฝ้าเพดานบาดไม่ได้โรยโกยเถอะโยมโยมตีเต้าเต้าเข็มไปจะไปจับไป
โอ้โหเนี่ย เดี๋ยวครับครู ครูบิ้วยังไงเนี่ยครับให้มาเลี้ยวขำขนาดเนี้ย
ขำมากเลยค่ะครู
นี่ครูด่าแรงที่สุดแล้วนะ
มันก็ขำเนี่ย
แปลว่าอารมณ์เขาไม่ได้ไม่ถึงเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ยาแรงเพิ่ม
โอ้
ยาแรงเลยเหรอ
มีแรงกว่านี้อีกแล้วค่ะครู
ได้แน่นับมานับมานับมา
นี่คอจะแห้งแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนับแล้วนับอีก
ก็ นับสิ
โอเคครับครู
ขอแบบว่าร้องไห้แรงๆเลยนะคะครู
เออ ได้ค่ะ
ค่ะ
นับมาค่ะ
ห้าสี่สามสอง
เธอ นางหมอสยา
แพทย์สยา โอ้โหครูจะติดตลกสิครับ
ก็หมอกับแพทย์คนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
โอ้ยมันคนละอย่างครับเอาแพทย์สยาสิครับตรงๆเลยตรงตัวเลย
เอาแพทย์นะ โอเคค่ะ อย่างแพทย์สยา แกนี่มันหน้าด้านมากมาแย่งผัวฉัน อย่างนี้มันต้องโดนตบสั่งสอน ไม่สาแก่ใจหรอก
โอ้ย โอ้ยตีเขาอะเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย แกทำอะไรน้องมาเรีย
เอ้ยเฮ้ย
หยุดนะเว้ย
เอ้ยไอ้เปียกเฮ้ยเดี๋ยว
พี่เปียกเอ้ยพี่เปียก
เอ้ยไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าทำครูพี่เปียกพี่เปียกหยุดอย่าอย่าทำครู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแกเป็นใครเนี่ย
เอ้ยอะไร
แกเป็นใคร
อะไรนะ
แกเป็นใคร
เป็นใครแกไม่ต้องรู้หรอก
พี่เปียกหยุดก่อนอ๋อครูคะอันนี้พี่เปียกเพื่อนหนูที่จะมาเรียน
ไอ้เปียก
acting กับเราวันนี้ค่ะ
เอาเพื่อนหนูเหรองั้นบอกเพื่อนหนูเลยนะให้หยุดชกครูได้แล้ว
ค่ะ
เอ้ยหยุดชกก็ได้แต่เปลี่ยนเป็นทีมแทน
ได้เลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ยพี่เปียกหยุดก่อน
เปียกไอ้ ไอ้เปียก ไอ้เปียกไอ้
มะลิเธอบอกให้เพื่อนเธอหยุดทำร้ายครูก่อนเลยนะ
หยุดก่อนพี่เปียกนี่ครูอ้วนครูสอน acting ของเรา
อ้าว
โอ้ดิ
นี่ครูเนี่ย
ใช่
โธ่เอ้ยครูครับ ขอโทษนะครับไอ้ที่ต่อยไปเมื่อกี้เนี่ยผมขอโทษนะครับถ้าครูเจ็บอะครูก็ลืมลืมไปก่อนมันจะได้ไม่เจ็บครับ
เธอเพิ่งมาเรียนการแสดงใหม่เหรอแปลว่าเธอยังไม่มีพื้นฐานการแสดงเลยสิใช่ไหม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครูพื้นฐานการแสดงผมไม่มีนะครับแต่ว่าคิวบูผมพอได้นะครับครูโอ้โหร้องไหม
เดี๋ยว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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค เธอมีพื้นฐานการแสดงด้านคิวบูเหรอ
ครับ
แหยม
ครับผม
ไม่ใช่
อีโอ้โห
แหยมสิแหยม
ครับ ครับ
หยิบเก้าอี้มา
ครับ
เดี๋ยวเธอฟาดหัวในนั้นเลยนะ
มันจะดีเหรอครับครู
เออมันเป็นเก้าอี้ปลอม
ได้ครับครูไอ้เปียก
โอ้ยตั้ม
อะไรอะ
หยิบมาสุ่มสี่สุ่มห้าเก้าอี้จริงเก้าอี้ปลอมมะเนี่ย
เก้าอี้ปลอมเขาบอกมาเมื่อกี้เนี้ย
เก้าอี้ปลอมเหรอ
ทำไมมันเหมือนจังอะ
เออ
ลองเช็คหรือยัง อุ้ย อุ้ยตอนแรกนึกว่าเก้าอี้ปลอมเก้าอี้จริงด้วย
ครูครับครู
โทษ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 
ครู
ไอ้ไอ้ตอนลงไม่เท่าไหร่
มัน
อะไรเธอจะเธอจะยุ่งอะไรกับที่ฉันเนี่ย
เก้าอี้ปลอมอะ ครับครู
นายแหยมเธอหยิบเก้าอี้เธอดูมั่งสิ
อ๋อครับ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 
เอออันไหนของจริงอันไหนของการแสดงอ่ะ
อันนี้อันนี้จริงหรือการแสดงคะเนี่ย
อันนี้ของการแสดง
โอเคครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ไอ้เปียก
คือผมโดนตีนะครู
เออเธอต้องโดนตี
อย่าอยู่เลย
หนูหลบมา
ไอ้ยาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้ม
ฮะ
น้ำหนักเป็นไงบ้าง จริงหรือปลอม
ปลอม
อะไรนะ
ปลอม
ปลอมจริงป่ะมาดูดิ
แน่ใจดิ
จริงๆ
เออเบาๆแบบนี้ปลอมแน่เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ขอโทษครับครูปลอมจริงๆ
อุ้ย ปลอมจริงด้วย
เฮ้ยปลอมเหรอ
ด้วย ไอ้
อ้าวโถ่เอ้ยแล้วก็ไม่บอกอ่ะ
โอ้โห
เอ้ยปลอมมาวะ
เออ
อันนี้ปลอมป่ะลองดิลองดิ
ปลอมเหรอเฮ้ย ปลอมปลอม เอาเดี๋ยว ขอโทษ ขอโทษไอ้เปียก ขอโทษโดนสองเด้งเลยเปียกเอ้ย เฮ้ยปลอมว่ะ
โอ้ย โอ้ยมันบินมาเป็นจานบินเลยนะ
ปลอม
เออโอ้โห
ปลอม
อีกตัวไหม
เอ้ยไปเอา
เอ้
ลองดูลอง
อีกตัว
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู
หยุดก่อน
ทำไมอะครับ
นักเรียน
คะ
ในเนี้ยใครตัวสูงสูงอ่ะช่วยดูที่หัวครูให้หน่อยสิ ที่มันเปียกๆเนี่ยเหงื่อหรือเลือดอ่ะ
อืม
สบายใจได้เลยครูไอ้เปียกๆนี่เลือด
ดูดิ
อ๋อเขายังชั่วนึกว่าเหงื่อ เลือด เธออย่าหลอกครูสิ
แหมผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับครู
เอาละเอาละทุกคนอ่ะเดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อนทุกเธอไปไปยืนรอด้านนี้เลยจ้ะ
คะ
อ่ะครับครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวเก็บเก้าอี้ก่อนนะคะ
ครับ
อุ้ยวันแรกสนุกมากเลยอะ
อ่ะ วันนี้นะคะ ทางคลาสเรียนของเราเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์มาให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมีดาราดังนะคะ
เนี่ย
เอามาเซอร์ไพรส์พวกเรา
ปากเป็นไรอะครับครู
น่าจะโดนเส้นประสาทนะคะตอนตีแล้วลงเครื่องค่ะ
เอาธรรมดาพอครับ
ครูเมื่อยไหมถามจริง
ฮะ
เมื่อยไหม
เมื่อยสิคะ
เอาเต็มที่เลยครับครูเทียม
โอเค เทียมไหนล่ะครูอ้วนค่ะครูอ้วนค่ะ
ไม่ใช่ครูเทียม
อ้วน
อ๋อ
เออ
นี่เอาละคะ
คะ
เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมีดารามาเซอร์ไพรส์ให้พวกเธอได้ ดูกันด้วยค่ะเขาจะมาเล่าประสบการณ์ให้พวกเธอฟังกันค่ะ
อุ้ย อุ้ยนี่ครูอย่าบอกนะว่าคุณซามไวจะมาเป็นแขกในคลาสของเราอะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
ดาราที่จะมาวันนี้นะคะนั่นคือคุณจีจี้ค่ะดาราสู้ชีวิตค่ะ
ไอ้
จีจี้ไหนอะ
จิกกี้
พี่จี้
จิกกี้ไหนวะ
อ้าวแล้วเฮ้ยทำไมอะ
จีจี้ที่ชอบไลฟ์สดไงเหตุการณ์ดังๆเขาจะไลฟ์สดตลอดไง
เฮ้ยเหตุเหตุการณ์ดังๆยังไงอะ
ก็แบบว่ามีใครติดโควิดเขาก็ร้องไห้
อ๋อ
เฮ้ย
ผมนึกออก
เออ
จำ
แล้ว
ซื้อซื้อไก่ลูกพื้นขึ้นเขาก็ร้องไห้
ได้แล้ว
ผมนึกออกแล้วที่เขาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าใช่ไหมฮะ
ขายเสื้อปะ
เออ
ขายเสื้อยืดจีจีแล้วก็แบบขายน้ำพริกกาก
กากหมู
กากหมู
คนนี้แน่เลย
ใช่ไหมอะใช่ไหมคะ
เฮ้ยเออใช่ค่ะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาละเดี๋ยววันนี้คุณจีจี้จะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตการเป็นนักแสดงให้พวกเธอได้ฟังกัน
ตัวจริง
โอ้ดีเลยครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมพร้อมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอเชิญคุณจีจี้ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ป่ะใช่ใช่ป่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่ฉันจำได้
เต้นเพลงดังด้วยอ่ะ
ไอ้เหมือนลื่น
อุ้ยเก็บทรงไม่อยู่ไง
เหมือนจะลื่น
acting หรือเปล่าตะกี้ acting
เออ
ฉันเคยเห็นใน TikTok
หน้าเหมือนเลยอ่ะ
ใครอะ
เหมือน
มาเต้น
โอ้โห อะไรอะไร
วันหลังอ่ะ อะไร
ตั้งแต่มีลูกทำไมตีลังกาไม่ได้วะ
ก็คุณจิจี้ไม่ค่อยเอาออกมั้งเลยนี่คะ
เอาอะไรคะ
เอาไขมันออกอะค่ะแล้วคุณจิจี้ครับพอแล้วค่ะเดี๋ยวเด็กมันไม่นับถือค่ะ
จะห้ามอยู่แล้วคุณจีจี้
ทำไม
ไอ้นี่บอกว่าไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้าม ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับเฮ้ยคุณจีจี้จริงๆนะ
สวัสดีครับ อุ้ยสวยอ่ะ
จี้
เฮ้ยคุณจีจี้
สวยมากเลย
นี่
สวยมากเลย
เซลฟี่ไหม
มีใครอยากจะถ่ายรูปกับดาราดังอย่างกันบ้างนี้
หนูหนูค่ะคุณจีจี้เออจริงๆแล้วอ่ะหนูอยากถ่ายรูปกับคุณซามไวมากกว่าค่ะแต่ไหนๆคุณจีจี้มาถ่ายคุณจีจี้ได้
ตับ Again please
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
Anybody
Again please หมายถึงเอาใหม่ค่ะ อีก ครั้งหนึ่ง
Get get out ไหมคะ
คืออะไรอ่ะ
get out
Get out please.
เออ get out ค่ะ
เออ
You know something everybody everybody and you I will spend how to make ฉันไม่ใช่ตัวแทนใครค่ะ ถ้าไม่อยากถ่ายกับฉันก็ไม่ต้องมาถ่ายค่ะ
อุ้ยทำไมดุจังเลยอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเก้าอี้มาทำไมอ่ะ
เอามานั่งเหนื่อย
ทำไมทำไมดุจัง
เดี๋ยว
โอ้มีงี้ด้วยเหรอ
เลยอ่ะ
เออทำไมเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้
ไปไปทำให้คุณจีจี้โกรธทำไมเนี่ย
เออ
ทำไมล่ะเขาดูทำตัวเป็นคนดังมากเลยนะครับทั้งที่เล่นหนังแบบเกรดบีทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วก็แบบไลฟ์สดแบบกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกอ่ะ
ใช่ฮะ
ปากดีครูเทียมคะ
เออเทียม อ้วน
ค่ะครูอ้วน นี่ ครูอ้วนคะทำไมนักเรียนของครูมาดูถูกฉันขนาดนี้คะเนี่ย
โถคุณจีจี้ค่ะเด็กมันก็พูดความจริงจะไปโกรธทำไมล่ะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
บูลี่
เด็กเด็กเด็กมันคงไม่รู้ความจริงนะคะมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละเปียกขอโทษคุณจีจี้เขาสิ
พอ
ก็ผิด
ไม่ต้องมาขอโทษฉันแล้ว แล้วฉันจะบอกนะการขอโทษฉันเนี่ยอย่างเดียวไม่พอ
ต้องทำไงครับ
ต้องซื้อกากหมูของฉันด้วย
มีกากหมูขายแล้วเหรอ
กาก กากหมูทรงเครื่องขายดีมาก
ทอดตอนไหนอะครับ
ทอดตอนเย็น
แล้วขายตอนไหนอะ
พรุ่งนี้เช้า
จะโอไม่เหนียวเลยเหรอครับเนี่ย
รอให้กากหมูมันบวมก่อน
อ๋อ
เอาเอางั้นผมอุดหนุนสิบกระปุกครับ กระปุกเท่าไหร่ครับ
ขายเป็นถุง
ถุงเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเก้า
โอ
เอาสิบถุง้เลย
สามถุงร้อยห้าสิบ
อืม
อุ้ย
ฮะ
เอางั้นผมเอาสามถุงเลย
สามถุงสามร้อยห้าสิบ
สามสามร้อยห้าสิบเธอมีเงินหรือไงพี่
อ๋อ
เงินไม่มีดิผมจ่ายค่าเรียนยังไม่มีเงินจ่ายครับ
เปียก โอ้ นั่นนะสิ
เอา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมซื้อเองก็ได้ครับ
อุ้ยพี่แยม
กากหมูเท่าไหร่ครับ
สี่พันแปด
เมื่อกี้ร้อยยี่สิบเก้าอยู่เลยอะ
อ้าวมันมีพรีเซนเตอร์นะฉันเป็นพรีเซนเตอร์เองดังมากแล้วก็ราคาพรีเซนเตอร์ก็แพงด้วย
กากหมูเนี่ยนะ
ใช่อ่ะให้ไปสามถุงสี่พันแปดอ่ะ
โอ้ไม่เอาแล้วครับถ้าอย่างนั้นผมขอผ่อนเดือนละร้อยได้ไหมครับ
เฮ้ยไม่ได้หรอกตายแล้วทำไม อืมฉันรับไม่ได้นะคะครูนี่ทำไมลูกศิษย์ของครูดูแบบเป็นคนจนๆแบบบ้านนอกอ่ะ
อย่าว่าแต่ลูกศิษย์จนเลยค่ะ ครูก็จนค่ะ นี่จีจี้ ถ้าจีจี้อยากให้ลูกศิษย์มีเงินซื้อปลาอกกะแลอะ
ฉันไม่ได้ขายโอกาเล่
ถ้าจีจี้อยากให้ลูกศิษย์มีเงินซื้อกากหมูของเธอเธอก็หางานแสดงให้กับพวกเขาสิ
หางานเหรอ
ใช่
หาฮานเหรอ
ครับ
ถ้าอยากมีฮานเนี่ยนะ ฉันบอกเลยมันก็ต้องมีอย่างอื่นมาแลกมันไม่ได้มีอยากมีฮานอย่างเดียวแล้วก็แบบ <laughs> จะได้ฮานได้นะคะทุกอย่างมันจะต้องมีฝีมือทุกคนมีการแสดงไหมมีไหมมีไหม
อะไรคะ
นักเรียนหาย
ก็อยู่ด้านหลังเธอนั่นไง
นี่แล้วตัวหายไปไหนเมื่อกี้ที่ฉันเดินอ่ะ
ก็นึกว่าครูสอน acting อยู่
จะไปเดินวนทำไม นี่อยากมีฮานอ่ะ มีฝีมือกันบ้างหรือเปล่านี่
ฝีมือก็พอมีนิดๆหน่อยๆครับ
ถ้าพอมีฝีมือถ้าอย่างนั้นลองทดสอบเลยดีกว่า
ครับ
คิส
love scene
Love scene มา
Oh you know something everybody and fighting you
คุณจีจี้อย่าใจร้อนสิคะ
นักเรียนไม่ได้ภาษาเลยเหรอคะสอนภาษาอะไรกัน
ไม่ พี่ไม่ได้ภาษาเลยใช่ไหมเนี่ย พูดอะไรพูดไปหมด
นี่เมื่อกี้ที่เธอพูดอะไร
love scene love scene หรือเปล่า
Yeah we good
love
love scene เหรอ
love scene นี่คิด
ไงฉาก
ถ้าไม่คิด
love scene ที่เป็นสกอตเทปพันเงี้ย
อันนั้นมันแลก scene
นี่ love scene ใคร love scene กับฉันได้คนนั้นได้ฮาน
ไป love scene นี่
มาเริ่ม
เไอ้นี่เดี๋ยวนี้
โอ๊ยอะไร ไม่เอาฉันจะ love scene กับมาริคนเดียวไม่เอาคนเนี้ยไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไอ้เป๊กไปเลยไอ้เป๊กไป
ที่วันนั้นไม่ยกแก่กว่านี้ยัง love scene ได้เลย
ไม่ต้องพูดตกใจอะไร
นี่พอดีจะบอกให้นะพรุ่งนี้ฉันจะไปถ่ายละครละครก็ขาดตัวประกอบอีกตั้งสามคนเนี่ย
สามคน คนคุณจีจี้คะ
ว้ายนี่ทำอะไรอ่ะ
love scene ไงคะ
จะบ้าหรือฉันจะ love scene กับผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงไม่เอาเดี๋ยวว่าพา
ลองดูค่ะหนูอยากได้งานค่ะมาเลยค่ะ
อุ้ยนี่อะไรของเธอเนี่ยว้าย
ลองดูเนี่ย love scene หนูจะได้ไปงาน
เอาครับโอ้โห
แต่งหน้าแล้วซุปเปอร์สตาร์ขนาดคุณแล้วก็มันต้องมันต้องครูที่แบบเออสร้างชื่อเสียงให้เราได้ด้วยอะค่ะ
ใช่สิใครใครอะ
หมอพรทิพย์ค่ะ แต่ตอนนี้งานแกเยอะค่ะตอนนี้ฉันก็ไปเรียนเสริมค่ะ
ไปเรียนกับใครมา
อุ้ยดาราในดวงใจด้วยค่ะ
ค่ะ
พี่จิ๊กนวรัตน์ค่ะ
โอ้
แหมคิดว่าไม่กล้าเหรอ
ไปทะเลาะที่อื่นที่อื่นเลย
เรานี่มันยังไงนี่นะ
มัน
อย่าอย่าโอ๊ย
ไปหมด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย